จะกลายเป็นโมเดลจินหลิง2หรือเปล่านะครับเมื่อคืนนี้ตำรวจไปทลายปาร์ตี้ยาเสพติดในสถานบันเทิงที่ชื่อว่าไดมอนด์อยู่ย่านห้วยขวางเป็นปาร์ตี้ยาเสพติดที่เบื้องหลังน่าจะอยู่กับกลุ่ม ทุนจีนสีเทาแล้วคนที่อยู่ในปาร์ตี้นี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับซึ่งตอนนี้สืบทราบว่าเป็นของอาจ๋ายเป็นเจ้าของ แต่นายชูวิทย์คนที่ออกมาตั้งข้อสังเกตในคดีนี้บอกว่าที่ถูกจับก็เป็นเพราะขัดกันเรื่องส่วยครับ ตลอดทั้งวันตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเร่งสอบปากคำนักท่องเที่ยวชาวจีน 48 คนนะครับแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายจากกรณีที่ตำรวจบุกจับปาร์ตี้ยาเสพติดในสถานบันเทิงไดมอนด์ KTV ภายในเมรีอาบอบนวดซึ่งในที่เกิดเหตุพบยาเสพติดทั้งโคเคนเคตามีนยาอีแฮปปี้วิเตอร์แล้วก็อุปกรณ์เสพยาจำนวนมาก ข้อมูลสถานบันเทิงเนี่ยเปิดไว้รองรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีฐานะครับไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าไป โดยค่าบริการต่อห้องหลักแสนบาทใช้บริการได้ 6 ชั่วโมงในแต่ละห้องเนี่ยจะมีดีเจส่วนตัวมีเด็กเสิร์ฟประจำในแต่ละห้องแล้วก็ต้องจองล่วงหน้านะครับส่วนยาเสพติดตำรวจจะขยายผลว่าสถานบริการจัดหาให้หรือนักท่องเที่ยวนำมาเองครับ
เท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ เกือบ 12 ชั่วโมง นะครับ ยังไม่พบ เหมือนที่จินหลิงที่แบบรับฝากยาอะไรอย่างกำลังหากันอยู่ เราอยากจะหาตรงนี้นะครับว่า แต่พบในรถ ที่เราค้นเนี่ย ก็เป็นไปได้2มิติ ข้างในปล่อยหรือว่ามาเอาในรถไปนะครับก็อยู่ระหว่างสืบสวนตอนนี้ให้ชุดสืบสวนเก็บกล้องอยู่ด้วยนะครับหลายอย่างนะครับ
มีข้อมูลจากนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ที่อ้างว่าสาเหตุที่ตำรวจเข้าไปตรวจสถานบันเทิงไดมอนด์เพราะมีปัญหาเรื่องการจ่ายส่วยให้ตำรวจบางคนโดยอ้างว่าเจ้าของไดมอนด์นั้นเป็นคนจีนที่ชื่อว่าอาจ๋ายแล้วก็มีบังมัดเป็นผู้กว้างขวางย่านคลองตันออกหน้าเคลียร์ตำรวจในพื้นที่ นายชูวิทย์อ้างว่าไดมอนด์มีรูปแบบกิจการแบบเดียวกับจินหลิงผับเลยค่ะมีเครือข่ายจีนสีเทากว่า10คนร่วมลงทุนอยู่ที่ประมาณ200ล้านบาท
ประเทศไทยหนึ่งต้องตั้งคำถามว่าคุณจะมีนโยบายปราบจีนเทายังไงเพราะว่าผมพูดไป5-6 เดือนคุณมาอีกก็มีที่นี่ผมเชื่อว่าอีก 3-4 เดือนเดี๋ยวก็มีอีกคือ เราไม่ได้ปราบเลยครับเราไม่ได้จัดการเราไม่ได้ถอดบทเรียนจากจิงหลิงมาเลยเราก็จะเจอแบบเดียวกันมี KTV มียาเสพติดนะครับแล้วก็มีผู้หญิงมีบ่อนถามว่าไอ้นี่เปิดได้ยังไง จ่ายตังค์ไหม ท้องที่ไม่รู้เรื่อง เพราะมันเปิดติดถนนใหญ่ หลับไม่รู้นอนกูไม่เห็น เพราะฉะนั้นลักษณะนี้มันก็จะตรงไปตรงนี้แหละครับตรงที่ส่วย ถามว่าการจัดการระบบส่วยเนี่ยจัดการยังไงอันนี้เป็นปัญหาซึ่งมันใหญ่เกินตัวผม ผมก็เลยเรียนให้ว่าถ้าคุณวิโรจน์ก็ดีคุณโลก็ดีหรือใครก็แล้วแต่เถอะที่จะเป็นรัฐบาลสมัยหน้าต้องการที่จะจัดการเพราะผมเห็นว่าใน MOU มีนโยบายจีนเทาด้วยผมจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปให้
วันนี้นายชูวิทย์แฉอีกนะครับนี่เป็นภาพสถานบันเทิงของกลุ่มคนจีนอีกแห่งหนึ่งที่เตรียมจะเปิดในสัปดาห์นี้อยู่ที่ย่านสุทธิสารโดยวัตถุประสงค์เพื่อรองรับกลุ่มคนจีนเข้ามาใช้บริการคล้ายกับสถานบันเทิงที่ถูกตรวจจับไปครับ